นิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จ มักมีจุดร่วมบางอย่าง ที่ช่วยให้เขาก้าวไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพหรือชีวิตส่วนตัว ตัวอย่างเช่น 1. มีเป้าหมายชัดเจน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และวางแผนเส้นทางเพื่อไปให้ถึง 2. มีวินัย ทำสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำ 3. ขยันและมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ 4. เรียนรู้ตลอดเวลา เปิดรับความรู้ใหม่ๆ ปรับตัวตามสถานการณ์ 5. คิดบวก มองปัญหาเป็นโอกาส และใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน 6. กล้าตัดสินใจและลงมือทำ ไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมจนเกินไป 7. มีความรับผิดชอบ ยอมรับผลการกระทำทั้งดีและไม่ดี 8. รักษาสุขภาพ เพราะร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง เป็นพื้นฐานของประสิทธิภาพการทำงาน 9. จัดการเวลาได้ดี แบ่งเวลาอย่างมีคุณภาพ ให้สำคัญกับสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ 10. มีความสัมพันธ์ที่ดี สร้างเครือข่ายและร่วมมือกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ